กระทบเกียร์เกียร์มันเข้าไม่ได้เลยเบรกก็ไม่ได้เพราะลมไม่มี
อา
มันมันลงเนินใช่ไหมล่ะครับพอความเร็วมันก็เริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทำให้กั้นนะ
อา
แล้วก็พลิกลง
อืม
แล้วก็ไถไปกับก้อนหินที่เขากัน
ครับ
คนมันเสียชีวิตเยอะเลย เสียใจมากนะ
ครับ
ผมไม่เคยเจอแบบนี้
เผยสาเหตุรถบัสพลิกคว่ำดับ สิบเก้า ศพ คนขับรถบอกว่าเบรกลมหมด เผยนาทีดับสลด เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
กระทบเกียร์
ครับ
แต่พอทดแล้วมันเกียร์มันเข้าไม่ได้เลยเบรกก็ไม่ได้เพราะลมไม่มี
อา
เขาก็ได้แต่ประคับประคองมาประคับประคองมาเอาไปมาความมันมันลงเนินใช่ไหมล่ะครับพอความเร็วมันก็เริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทำยังไงดีเขาก็เลยกลัวชนข้างหน้าเขาเลยหักออกมันไปชนไอ้ตรงกำแพงกั้นนะ
อืม อา
แล้วก็พลิกลง
อืม
แล้วก็ไถไปกับก้อนหินที่เขากันนะ
ครับ
คนมันเสียชีวิตเยอะเลย
อา
ข้างบนขาดออก
อ๋อ มาจากไหนกัน จะไปไหนครับ
ฮะ
มาจากไหนจะไปไหนกัน?
มาจากบึงกาฬก็จะไประยองไปดูไปดูงาน
ไปดูงาน อา
ดูงานในของกลุ่มกลุ่มกลุ่มที่เขาขยะนะครับเขาเก็บขยะขายนะเผื่อเป็นอะไรเป็น
อ๋อ อืม
อะไรของเขาเนี่ย
อืม รถมาประมาณกี่คันนะพี่
สามคันครับ
สาม คัน คันเกิดเหตุนี่เป็นคันที่
คันที่สามครับ
คันที่ สาม ครับ อา แล้วตอนนี้อยากจะพูดอะไรยังไงบ้างไหม
ฮะ
ตอนนี้อยากจะพูดอะไรยังไงบ้างไหม?
เสียใจมากนะ
ครับ
ผมไม่เคยเจอแบบนี้
ด้านผู้รอดชีวิตเล่านาทีเกิดเหตุโกงความตายรอดมาได้เพราะว่าตัดสินใจเปลี่ยนไปนั่งอีกคันนึง เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้กันต่อค่ะ
โดยนายทรายโคตมีอายุ หกสิบห้า ปี สมาชิกสภาเทศบาลตำบลพรเจริญ ที่รอดตายอย่างหวุดหวิดกล่าวว่า รถบัสมาจากบึงกาฬจะไปศึกษาดูงานที่จังหวัดระยอง ตอนแรกตนนั่งรถคันที่เกิดเหตุมา แต่เมื่อมาถึงโคราช ตนจึงเปลี่ยนนั่งรถคันที่หนึ่งเพื่อจะไปร้องเพลง คันนี้มีแต่คนนอน กลัวจะไปรบกวนเขา เลยรอดชีวิตมาได้แบบหวุดหวิด นายทรายบอกอีกว่าตนไม่คิดว่าจะมีผู้เสียชีวิตมากขนาดนี้ ผู้เสียชีวิตเป็นคนตำบลเดียวกัน การไปศึกษาดูงานครั้งนี้ ไปดูเกี่ยวกับการคัดแยกขยะ ทำเกี่ยวกับขยะ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่อยากไปแล้ว เกิดการสูญเสียขึ้นมามันไม่คุ้ม ความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไงไม่รู้ มีความรู้สึกไม่อยากขึ้นรถคันเดิม เลยตัดสินใจไปขึ้นคันที่หนึ่งเขาว่ารถทัวร์จะไปชนท้ายรถเทรลเลอร์ เขาจึงหักหลบไปทางซ้ายเลยเสียหลัก น่าจะเป็นที่ระบบเบรกด้วย
คณะศึกษาดูงานจากจังหวัดบึงกาฬ ที่จะเดินทางไปจังหวัดระยอง ได้เกิดอุบัติเหตุ ในพื้นที่ของอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี มีผู้เสียชีวิตจำนวน สิบแปด ราย มีผู้บาดเจ็บ จำนวน สามสิบสอง ราย ซึ่ง ขณะนี้ สำหรับผู้บาดเจ็บ ได้นำส่ง เพื่อรักษาพยาบาลให้ความช่วยเหลือ ที่โรงพยาบาลนาดีและก็โรงพยาบาลกบินทร์บุรี ในส่วนของศพผู้เสียชีวิต ขณะนี้ ได้ดำเนินการในขั้นตอนเสร็จสิ้นแล้ว กำลังรอที่จะให้ญาติจากจังหวัดบึงกาฬมารับร่างของผู้เสียชีวิตนำไปบำเพ็ญกุศล ตามประเพณีต่อไป ในส่วนของ รถคันที่ประสบภัย เราตรวจสอบและพบว่า ได้ทำประกันทั้งภาคสมัครใจและก็ภาคบังคับ ในส่วนของภาคสมัครใจ กรมธรรม์ก็จะจ่ายให้กับกรณีเสียชีวิต รายละห้าแสน รวมทั้งภาคสมัครใจกรมธรรม์ จ่ายให้กับผู้เสียชีวิตอีกรายละห้าแสน
และนี่คือเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ส่วนใหญ่มาจากรถที่ไม่ได้มีการตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อความปลอดภัยของผู้นั่ง ซึ่งเราหวังว่าทุกฝ่ายจะร่วมกันแก้ไขเพื่อไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีก และหวังว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ